รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ยังอยู่กับเรานะครับน้องกีตาร์คู่ต่อสู้คนล่าสุดของแชมป์ออมของเราซึ่งตอนนี้เป็นการป้องกันแชมป์สมัยที่ห้าเรามาดูกันว่าเธอจะได้แชมป์สมัยที่ห้านี้ไปอีกหรือเปล่าตอนนี้คุณออมของเรานะครับแชมป์สี่สมัยนะครับเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พัน บาทครับ ส่วนน้องกีตาร์ลงมาก็มีทุนลงมาอยู่แล้วเขาเรียกว่ามีกำไรติดตัวมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า steal ได้ถึง สามพัน บาท คราวนี้ก็ต้องมาดูกันว่าเธอจะโค่นแชมป์หรือแชมป์จะได้ไปต่อนะครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับน้องกีตาร์เหลืออยู่ สี่พัน คุณออมมีอยู่ หมื่น ถ้ากีตาร์ดึงมาได้ขึ้นตามที่ แปดพัน ต่อ หมื่น จะห่างกันอยู่แค่เพียง สองพัน เท่านั้นเอง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอสี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ตำรวจรวบตัวผู้บริสุทธิ์กระแทกเปิดห่อ ตำรวจรวบตัวผู้บริสุทธิ์กระแทกเปิดห่อ ตำรวจรวบตัวผู้บริสุทธิ์กระแทกเปิดห่อ
แชมป์ครับ
จับแพะชนแกะ
จับแพะชนแกะ ถูกต้องครับ
คิดได้ยังไง
ยาวมากยาวไหม
ใช่ นี่ยังฟังแล้วยังประมวลผลยังไม่ได้เลยว่าคืออะไรอะค่ะ
ตำรวจรวบตัวผู้บริสุทธิ์ก็แปลว่ารวบผิดคนหรือจับผิดคนคือจับแพะ
รวบ ค่ะ จับ จับแพะ
กระแทกก็คือการชนนั่นเองแล้วก็เปิดห่อก็คือการแกะ
ชน แกะ
แกะห่อหรือแกะซอง
โอ้ยเก่งมาก
จับแพะชนแกะ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสี่พันต่อ สี่พัน ครับ โอ้โห มาดูน้องกีตาร์กันดีกว่า สี่พัน นี้ทำยังไงดีคะ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพัน มา รวมกันเป็น สองพัน ตรงกลางครับ สองพัน ตรงกลาง Davinci ขอ สามพยางค์สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เธอออกศึกให้ฉัน แล้วฉันจะให้เธอเบรก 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 เธอออกศึกให้ฉัน แล้วฉันจะให้เธอเบรก
หมด เวลา เธอออกศึกให้ฉัน แล้วฉันจะให้เธอเบรกเหมือนเป็นการเหมือนเป็นการแลกกันนะ
ใช่ เธอออก
ใช่เธอออกศึกให้ฉันและฉันจะให้เธอเบรก
ให้ฉันจะให้เธอเบรก ตอนนี้ทีมสติลไม่ได้แล้วอะทุกคนงงกันหมดเลยอะ
ถ้า เอ่อ นิ่งมากเธอออกศึกให้ฉันแล้วฉันจะให้เธอเบรกเหมือนเป็นการแลกกันเนาะ
อ่าใช่
นะ แลกอะไรเธอออกศึกให้ฉันคือการไป
รบ
รบ
ค่ะ
รบแลกกับอะไรเบรกเบรกภาษาไทย
แลก พัก
พักรบแลก พัก
พัก
รัก
รักแรกพบอ๋
แลก พบ รักแรกพบ
อ
Davinci ขอคืน สองพัน น่าเสียดายอีกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ายังเหลืออีกเยอะนะฮะยังเหลืออีก หนึ่งหมื่นหกพัน เลยทีเดียวแต่ตอนนี้ลงมาก่อนครับคนละ สองพัน ตรงกลาง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อยู่ที่แชมป์ของเรา สี่พัน อยู่ตรงกลางแต่น้องกีตาร์ของเราเหลือ หนึ่งพัน สุดท้าย สู้ๆครับน้อง สี่พัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ เบอร์หนึ่งทีมสตีลกดแล้วครับ ห้า สี่ สาม หมดเวลาคุณต่อตอบว่า
เป็นหูเป็นตา
เป็นหูเป็นตา
เป็นเป็นอ่า
ถูกต้องครับ ผมยังไม่ตายก็แปลว่ายังเป็นอยู่นะฮะยังมีชีวิตอยู่หรือเป็นนั่นเองนะครับและภาพที่สองจากหูกลายเป็นตาเป็นหูเป็นตารับไป สองพัน ครับคุณต่อครับ
นอกจากคุณต่อจะได้รับเงินรางวัลแล้วนะคะ ก็ยังได้รับ gift set ค่ะจากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองสูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นนะคะ ดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวันค่ะ
เอาล่ะตอนนี้นะครับผมแชมป์ของเราเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับน้องกีตาร์ หนึ่งพัน มาครับบทหน้าตักน้องกีตาร์ครับ สองพัน ตรงกลางนี้ถ้าจะไปต่อต้องดึงกลับให้ได้ถ้าดึงไม่ได้ต้องกลับบ้านส่วนแชมป์ของเราเองครับสามารถปิดจ็อบได้เลยนะครับ และเก็บไปอีก หนึ่งหมื่นสองพัน สองพัน ตรงกลางครับโอกาสสุดท้ายของคู่ต่อสู้น้องกีตาร์ของเรา Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ สองพัน ตรงกลางครับโอกาสสุดท้ายของคู่ต่อสู้น้องกีตาร์ของเรา Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ผู้หญิงอายุสิบห้าไปกวาดบ้านเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงอายุสิบห้าไปกวาดบ้านเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงอายุสิบห้าไปกวาดบ้านเดี๋ยวนี้
แชมป์ครับ
สาวใช้
สาวใช้ ถูกต้องครับปิดจ็อบ ผู้หญิงอายุสิบห้าก็คือสาวนะครับผมไปกวาดบ้านเดี๋ยวนี้
สาว ใช้ไงใช้ใหญ่เลย
ใช้ซะงั้นเลย สาวใช้
ค่ะ
ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่ห้าครับเงินรางวัลสะสมอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และขอเสียงปรบมือให้น้องกีตาร์ครับวันนี้กลับไปก่อนพร้อมกับเงินสตีล สามพัน ครับ โอ้โหหยุดไม่อยู่จริงๆสำหรับแชมป์ออมของเราครับดาด้าครับทำยังไงดี
เก่งมากๆอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวส่งทีมสตีลของเราไปสู้กับแชมป์เลย เชิญแรนดอมค่ะ
เบอร์แปดครับคุณฝนครับ
คุณฝน ต้องบอกว่าคุณฝน steal มาหลายครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้ได้ลงไปเล่นไปสู้กับแชมป์เลย
ครับ
พร้อมจะไปสู้เขาไหมคะ
พร้อมครับ
โอเค ถ้างั้นเชิญคุณฝนเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณฝนครับ เห็นบอกว่าตอนนี้ใช้ชีวิตพ่อบ้านหลังจากเกษียณ
ครับผม
วันนี้มาอยู่กับเราที่ดาวินชี มาถูกที่แล้วครับมาที่นี่สนุกแน่นอนนะครับผมได้ฝึกสมาธินะได้ฝึกชาวของเราแถมยังได้เงินด้วยและต้องบอกเลยว่าคุณฝนนี่เชือดนิ่มๆนะ นั่งนั่งอยู่นิ่งๆไปแล้ว
ใช่
สี่พัน นะ
ค่ะ
ก่อนมานี่มีการแบบว่าฝึกสมาธิหรือฝึกอะไรมาบ้างไหมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแฟนดาวินชีน่าจะได้ดูอยู่ตลอดว่าแชมป์ทุกคนจะบอกเลยว่าสมาธิค่อนข้างสำคัญมาก
ก็ได้ดูทบทวนเทปเก่าๆมา
ครับ
ก็มากพอสมควรนะครับ
มากพอสมควรนะครับ
ครับ
รู้สึกไงบ้างคุณออมตอนนี้ยืนมาถึงห้าสมัยแล้ว
ยังยืนได้อีกยาวๆเลยค่ะ
กำลังเข้าสู่สมัยที่หก โอเคไหมฮะ
โอเคค่ะ
เริ่มรู้สึกเมื่อยล้าบ้างหรือยังฮะ
ยังค่ะ ยังค่ะ
ไปต่อนะครับ
ค่ะ
เอาละลุยเลยดีกว่า พร้อมนะครับมาครับดาวินชีใส่ให้คนละ หนึ่งหมื่น ครับและลงมาคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลาง ดาวินชีขอ สามพยางค์ สาม พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ทำหมันเขาทรายที่ทำกับข้าว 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 ทำหมันเขาทรายที่ทำกับข้าว
เบอร์เก้า คุณฝนครับ
ตัวละครครับ
ตัวละคร ถูกต้องครับ ทำหมันเขาทรายก็คือตอนพิระนั่นเอง
อ๋อ
นะครับตอนพิระตอนระนะครับที่ทำกับข้าวก็คือครัว
ครัว
ตอนละครัวตัวละคร
ตัวละครอ๋อ
ออกเสียงให้ชัดตัวละคร หนึ่งหมื่นสองพัน ต่อ แปดพัน ครับ เผลอไม่ได้นะครับผมคุณนอมครับ แปดพัน ครับสู้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพัน ครับมาครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลางและถ้าเกิดแชมป์ดึงกลับมาได้นะครับก็ยังจะเป็นฝ่ายตามอยู่แต่ขึ้นมาตามที่ เก้าพัน ต่อ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สองพัน ตรงกลางครับดาวินชีขอสี่พยางค์ สี่ พยางค์ รหัสภาพมาครับ สิบวินาทีครับ สี่พยางค์ครับ มีไหมครับ
ไม่มีใครกดเลยค่ะ
ไม่มีใครกดเลยนะครับ
ค่ะ
สองรหัสภาพนี้นะครับต้องการคำตอบสี่พยางค์
สี่พยางค์
ภาพแรกเป็นภาพของนาฬิกาดิจิตอลไม่มีอะไรเอ่ย
วิ
วินาที
วินาที
ไม่มีวิและภาพที่สองลูกบอลอยู่ในกล่องก็คือใน ไม่มี
อ๋อ
วินัยดาวินชีขอคืน สองพัน ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อยู่ที่คุณฝนครับ เจ็ดพัน อยู่ที่คุณออมมาครับอีกคนละ สองพัน ตรงกลาง และถ้าคุณออมดึง สี่พัน นี้กลับไปได้ แชมป์จะสามารถกลับมาตีเสมอได้ที่ เก้าพัน Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสเสียงมาครับ
พงษ์พัฒน์ตึงเปรียะ พงษ์พัฒน์ตึงเปรียะ พงษ์พัฒน์ตึงเปรียะ
แชมป์ครับ
ออฟฟิศค่ะ
ออฟฟิศถูกต้องครับผม ต้องทำตัวให้ชินนะพี่ดาด้านะจะมีหลายครั้งที่จะก้าวไปจะถึงแล้วอาจจะต้องแบบ
ต้องถอยกลับไป
stop แล้วก็ถอยหลังกลับ เพราะว่าเพราะว่าข้างหน้านี่บางทีเขาไม่ปล่อยกันจริงๆ
ตอบไวมาก
นะครับทีมสตีลก็อย่ายอมแพ้กดเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะไปถึงเราเอง
ค่ะ
นะครับผมพงพัฒน์ตึงเปี้ยนะฮะ
ค่ะ
พงพัฒน์ก็คือพี่ออฟนั่นเองตึงเปี้ยก็คือฟิตมากนะฮะออฟืฟิศออกเสียงถูกก็ออฟฟิศนั่นเอง
ใช่ อ ม ออฟฟิศ
ได้ไป สี่พัน รวมเป็น เก้าพัน เสมอกันครับตอนนี้ กลับมาเสมอกันจนได้นะครับผม เก้าพัน เก้าพัน นะครับก็เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน ที่ยังสามารถเก็บรักษาเอาไว้ได้คุณฝนครับเราต้องสู้ครับเสมอกันอยู่ เก้าพัน เหมือนเริ่มใหม่ครับตอนนี้สู้เท่าไหร่ดีครับ
สองพันครับ
สองพัน ครับมาครับรวมเป็น สี่พัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับใครได้ไปขึ้นนำ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อ เจ็ดพัน Davinci ขอ สองพยางค์สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ มาแล้วครับคุณนกกดแล้วนะฮะ เย้
นี่ ทีมสตีล
ถึงแล้วอ้าวตอบ
เก่งมาก คุณนกตอบค่ะ
สีครามค่ะ
สีครามถูกต้องครับ ภาพหนึ่งภาพสองภาพสามคือภาพของครีม
ค่ะ
นะครับผมแต่ภาพที่สี่บอกว่าตัดมอม้าออกไปถึงสามมอม้าก็เลยเหลือแต่ครีนะฮะแต่ว่ามีครีถึงสามครีก็สามครีผลกลับเป็นสี
ค่ะ สีครามโอ้โห
คราม สุดยอดครับรับไป สองพัน ครับ
เก่งมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็คุณนกนะคะ ก็ยังได้รับ gift set ค่ะ จากดีน่ากาบ้านมถั่วเหลือง สูตรผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นนะคะ รับไปเลย ตอนนี้ได้ไปเยอะมากแล้วนะคะ
ครับ
เต็มบ้านแล้ว
เต็มบ้านแล้ว
ค่ะ
ครับผม
แนะนำให้เอารถบรรทุกมาขนนะคะตอนจบรายการ <laughs>
เอาล่ะกลับมาที่ผู้เข้าแข่งขันของเราตอนนี้นะครับผมเหลือกันอยู่คนละ เจ็ดพัน รวมกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน สบายๆครับลงมาอีกครับคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางใครได้ไปนะครับขึ้นนำ เก้าพัน ต่อ ห้าพัน Davinci ขอ ห้าพยางค์ห้าพยางค์ รหัสภาพมาครับ สี่พัน ตรงกลางใครได้ไปนะครับขึ้นนำ เก้าพัน ต่อ ห้าพัน Davinci ขอ ห้าพยางค์ห้าพยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณฝนครับ
งงเป็นไก่ตาแตก
ถูกต้องครับ ภาพแรกงูนะฮะก็งองูภาพที่สองก็ยังเป็นงองูอยู่แป๊บหนึ่งก็เอางองูกับงองูมาสะกดกันก่อนเป็นงงแต่งูที่สองก็ดันกลายเป็นไก่ก็เลยกลายเป็นงงเป็นไก่ภาพที่สามตาที่แตก
มันแตก อ๋อ
นะครับงงเป็นไก่ตาแตก เก้าพัน ต่อ ห้าพัน ครับ
อันนี้เป็นอาการของด้าตอนนี้เลย
อ่าฮะ
งงเป็นไก่ตาแตกจริงๆค่ะ
งงเป็นไก่ตาแตกอยู่เลย
ตอบไม่ได้เลย <laughs>
นะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับผมแชมป์ของเราไม่เคยถูกขึ้นนำ ตอนนี้เธอเป็นฝ่ายตามแล้วนะครับและตามอยู่ถึง สี่พัน เลยคุณฝนนะครับคู่ต่อสู้ถืออยู่ เก้าพัน คุณออม ห้าพัน สู้เท่าไหร่ครับแชมป์ครับ
หนึ่งพันค่ะ
หนึ่งพัน ครับมาครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลาง สองพัน ตรงกลางครับ Davinci ขอ สองพยางค์ สอง พยางค์ รหัสภาพมาครับ แชมป์ครับ
มีชู้
มีชู้ถูกต้องครับผม ภาพแรกภาพของหมูที่กำลังชี้แต่ภาพที่สองบอกตัดหอหีบออกไปก็เลยเหลือแต่หมูชี้ผลกลับมีชู้
มูชี้ มีชู้
หกพัน ต่อ แปดพัน โอ้น่าเสียดายเมื่อกี้ถ้าเล่นสัก สองพัน นะครับผมถ้าสู้มาก็จะตีเสมอได้แล้วแต่ยังไม่ได้แต่ไม่เป็นไรนะโซบะชัวดีกว่านะครับดีกว่าเสียไปแล้วต้องตามอยู่ห่างๆคนละหมัดสองหมัดครับตอนนี้คุณฝนครับโดนดึงกลับไปเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้เราจะสู้เท่าไหร่ครับเรานำเขาอยู่ สองพัน ครับ
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพัน มาครับรวมเป็น สองพัน ตรงกลาง และทีนี้แหละครับถ้าคุณออมดึงจากตรงนี้ไปได้อีก จะตีเสมอกันที่ เจ็ดพัน อีกครั้ง นะครับ สองพัน ตรงกลาง จะตีเสมอหรือจะถูกนำขึ้นไปสำหรับแชมป์ของเรา Davinci ขอ สามพยางค์ สามพยางค์นะครับ รหัสภาพมาครับ Where is the tiger? Where is the tiger? Where is a tiger? ห้าวินาที มีใครกดไหมฮะ ไม่มีใครกดเลย
ทีมสติลยอมแพ้เลยค่ะข้อนี้
ภาพแรกเวลาฟ้าผ่าฟ้าผ่าดังยังไงฮะ
เปรี้ยง
เปรี้ยงภาพที่สองเขาบอกว่า where is the tiger คือเขาหาอะไร
หาเสือ
หาเสือหาเสือสอเสือใส่ R จาก R เข้าไป ใส่ยอยักษ์จากยักษ์เข้าไปเป็นหาสาย
หาสาย
เปรี้ยงหาสาย ป้ายหาเสียง
โอ้โห
ออกเสียงให้ชัดป้ายหาเสียง Davinci ขอคืน สองพัน โดนไปหลายดอกจริงๆสำหรับนะครับผู้เข้าแข่งขันและทีมสตีลและท่านผู้ชมทางบ้านเอาอย่างนี้พักกันก่อนดีกว่าวันนี้หมดเวลาก่อนแล้วเดี๋ยวไป reset กันใหม่แล้วกลับมาเจอกันอีกทีครับวันนี้ Davinci ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ